วันนี้ก็อยากจะมาแบ่งปัน ตั้งชื่อเรื่องว่าทัศนะ ของโลก ชื่อเรื่องนี้ก็มาจากแรงบันดาลใจในเรื่องฟังข่าวเมื่อวาน และจริงๆมันก็เป็นข่าวต่อเนื่องมาตลอด ยกตัวอย่างข่าวก่อนแล้วกันนะฮะ ก็คือข่าวเรื่องแกงส้ม แฮชแท็ก เซฟแกงส้ม อันนี้คือจุดเริ่มต้นอันแรกของใน Twitter ที่ผมเขียนข้อความ แสดงทัศนะส่วนตัวลงไป แต่วันนี้หัวข้อเราคือทัศนะโลกนะ ก็แปลว่าไอ้สิ่งที่ผมเขียนคือทัศนะส่วนตัว แต่ ที่เขาเอาบทความเอาเรื่องราวมาคือ เป็นการจัดอันดับอาหารของโลกที่ว่าแย่ ในทัศนะของโลก อาจจะเป็นทัศนะของคนจัดก็ได้ ว่าก็เลยเซฟ แกงส้ม อันนี้คือเรื่องหนึ่ง และก่อนหน้านี้วันสองวันเอง แล้วก็ยังคุกรุ่นกันอยู่ แล้วก็ยังมีข่าว มา เรื่อยๆ ก็คือเรื่องมวยไทย มวยเขมร มวยกัมพูชาอะไรก็แล้วแต่ มันจะเรียกชื่อยังไงก็แล้วแต่ ก็เป็นทัศนะ ของโลก แต่เป็นโลกของ ประเทศหนึ่ง ซึ่งเขา คิดจะตั้งกฎกติกาขึ้นมาเอง ย้ำว่าไม่ได้บอกว่าผิดอะไร และเรื่องสุดท้ายที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องแรกนิดนึง ก็เรื่องมิชลิน ก็เป็นเรื่องข่าวๆที่เราดูใน YouTube ดูรายการอาหารหรืออื่นๆ แล้วก็ส่วนตัวได้ไปพักผ่อนที่โคราชมา ก็ได้ไปทาน ร้านอาหารที่ทำ อย่าเรียกว่าทำ คือมิชลินเขามาชิมเขาให้สองดาวเกี่ยวกับหมวดอาหารไก่ทอดอันหนึ่งประมาณเนี้ยก็คือเอาสาม เรื่องเนี่ยมัดตึงรวมกัน แล้วก็เอามาพูดเกี่ยวกับทัศนะของโลก ว่ามันจะถูกต้องตรงใจหรือไม่อย่างไรกับใคร นะในส่วนตัวแรกเรื่องแกงส้มก่อนเนี่ยก็อย่างที่เขียนบทความไปเล็กๆน้อยๆว่าไอ้ทัศนะหรือรสนิยมในด้านอาหารของแต่ละคนทั้งโลกมันก็แตกต่างกันอยู่แล้ว อันนี้แน่นอนว่าเราเกิดในภูมิภาคไหนเราทานรสชาติอาหารหรือ พืชผักจากประเทศไหนย่อมไม่เหมือนกันแล้วเราทานมาตั้งแต่เกิดยันที่จะมีสิทธิ์มีเสียงที่จะมาออกทัศนะได้ กับตัวเองก่อนแล้วก็กับชาวโลกนี้ได้เนี่ยแปลว่าคุณต้องเคยชินกับรสชาตินั้นมาอันยาวนานซึ่งมันก็ยากที่จะบอกว่ารสชาติที่แตกแตกต่างออกไปจากรสปากของคุณรสมือ ในประเทศของคุณหรือในสิ่งที่คุณทานมาทั่วโลกผสมผสานมิกซ์รวมกันมาอะไรคือดีและไม่ดี นะฮะอันนี้ส่วนตัวนะก็ไม่ได้บอกว่าการให้อันดับหรือการตัดสินมันควรหรือไม่ควรยังไงแต่ผมก็อยากจะคิดว่าเอ๊ะถ้าเรา ให้ได้นะแต่ก็คงต้องบอกบทบาทในส่วนกลางๆนิดนึงถ้าจะชมเชยก็คงไม่ชมมากเกินไปถ้าจะว่ากล่าวก็คงไม่ว่ากล่าวจนถึงขนาดคนที่ทำหรือเจ้าของอาหารเขาอึดอัด แบบไม่ต้องตัวตึงขนาดนั้นว่าแบบจะต้องบอกให้ชัดเจนว่ามันแย่ขนาดไหนหรือไม่ดีประมาณไหนนะฮะหรือถ้าชมก็ไม่ต้องชมให้มันเลิศเลอว่าโอ้โหอย่างประมาณจะมิชลินห้าดาวแปดดาวโรงแรมเจ็ดดาวหกดาวอะไรก็แค่บอกเทสว่าอะไรคือสิ่งที่มันขาดมันหายในทัศนะของคุณแล้วก็ต้องย้ำนิดนึงว่าในทัศนะส่วนตัวหรือทัศนะของประเทศ คิดว่าอย่างนั้นนะอย่างเรื่องศิลปะ ป้องกันตัวอาจจะเป็นยูโดของญี่ปุ่นเทควันโดของเกาหลีหรือมวยอะไรก็แล้วแต่มวยสเปนอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีความใกล้เคียง กันนะฮะแล้วก็มันก็คิดค้นกันมาจะบอกว่าสืบไปในประวัติศาสตร์ว่าอะไรมันยาวนานกว่ากันก็เรื่องหนึ่งแล้วมันจะพิสูจน์ทราบจริงหรือไม่มันก็เป็นสิทธิ์ความเชื่อของอีกคนหนึ่งแต่เอาเป็นว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วมันใช้กันมายาวนานแต่ละประเทศแต่ละอะไรมันก็เรียกชื่อแตกต่างกันออกไปแต่วิธีการอาจจะคล้ายคลึงกันคงไม่แปลกเพราะคนบนโลกเนี่ยเราอยู่มาเพื่อเอาชีวิตรอดตามธรรมชาติที่ ธรรมชาติให้มายีนให้มาอยู่แล้วว่าเราต้องเอาตัวรอดการต่อสู้ก็เหมือนกันเราก็คงคิดค้นพัฒนาต่อยอดกันมาแล้วก็บอกกล่าวกันมาแต่ที่สุดมันก็คือการเพื่อให้ตัวเอง พ้นจากอันตรายอะไรก็แล้วแต่ฉะนั้นมันมีความคล้ายซึ่ง คล้ายกันได้แน่นอนแต่มันจะมาเรียกชื่อหรือเอาไปใช้ในแต่ละประเทศแตกต่างกันก็คงไม่เป็นไรฉะนั้นแล้วจะไปว่าว่าอันนั้นของฉันอันนี้ของเราซะอย่างเดียวมันก็คงไม่ถูกแต่อยากจะมองถึงเจตนาว่าคนที่พูดอย่างนั้นเนี่ยเจตนาเพื่ออะไรเจตนาเพื่ออยากจะรักษา ศิลปะของตัวเองอย่างแท้จริงหรือเจตนาเพื่อหวังผลอะไรอย่างอื่นก็อยากจะให้มองเรื่องเจตนาเป็นหลักแต่บางทีเราก็ไปใส่ร้ายเขาก็คงไม่ถูกนะทีเดียวบางทีเราไม่ได้ไปนั่งคุยจับเขาคุยกันว่าเจตนาเขาจริงๆอ่ะมันคืออะไรความเข้าใจผิดมันเกิดจากอะไร ย้ำคำว่าความเข้าใจผิดมันเกิดขึ้นนะสังคมไหนมันไม่ดีทั้งนั้นนะฮะอันนี้ก็ว่ากันไปเรื่องอาหารว่ากันไปเรื่องศิลปะป้องกันตัวอะไรแล้วก็ดีคราวนี้ก็อยากจะบอกถึงสังคมปัจจุบันที่เราดูข่าวบริโภคข่าวกันทุกวันแล้วพอเราดูปั๊บเราก็ตัดสินทันทีว่ามันเป็นนู่นเป็นนี้อันนี้ดีไม่ดียังไงอันนี้ก็อยากให้ ใจเย็นนิดนึงแล้วก็พิจารณาว่าเจตนาเขาเป็นยังไงเหมือนกับ ขอพูดถึงศาลนิดนึงก็แล้วกันเพราะว่าช่วงนี้มีคดีดังๆเข้าไปในศาลเยอะผมคิดว่าศาลท่านนอกจากดูตัวบทกฎหมายทางนิตินัย พฤตินัยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นองค์ประกอบแล้วสิ่งสำคัญที่ผมส่วนตัวนะคิดว่าสำคัญที่สุดคือเจตนาบางคนพูดจาไม่ไพเราะแต่มีเจตนาที่ดีเพราะเขาโตมาแบบนั้นหรือบางคนพูดจาไพเราะมากพูดดีมากแต่อาจมีเจตนาที่ร้ายอะไรก็แล้วแต่น่าจะขึ้นอยู่ที่เจตนาเป็นหลักก็อยากให้มองตรงนี้เป็นหลักก็ขอให้กำลังใจทุกคนที่อาจจะทำผิดพลาดไปอะไรยังไงก็แล้วแต่แต่มีเจตนาดีก็สามารถที่จะปรับปรุงแก้ไขได้เช่นกันนะครับ